ปตทเลยเพื่อความแน่ใจ ไปแล้วค่ะ เก้าอี้รองเป็นแถวเลย แล้วมันก็ไม่มีใครจะไปเอาให้เนี่ย
โอ้อันนี้จะถึง
ไปหมดเลยเก้าองเก้าอี้
น้ำน้ำมันมาแป๊บเดียวมาถึงระเบียงสูง
รถใครติด
มันมันถึงมาถึงโอพีดีเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
รถใครติดนะ ไปเลยเก้าอี้หมด ยามก็ไม่อยู่เว้ย ใครเป็นยามวะ
พี่แหลมพี่แหลม
แล้วไปไหนอะ
โอ้ยแล้วผู้ใดที่
ไปหมดแล้วเก้าอี้นะ
แกไปนี่ไหมข้างในน่ะ
สงสัยไปในบ้านพักแน่ๆเลยเออ
แกไประบายน้ำข้างในไหม
ไปแล้วนู่นน่ะ
พี่แหลมแล้วอยู่ข้างใน
โอ้ยเก้าอี้วนออกไปไม่ออกหรอกเก้าอี้มันต้องไปข้างหลังนู่นเพราะน้ำมันเข้ามานี่
ใน โอ้โอ้ตกใจตกใจตกใจ
โอ้ลูกกู รถใครเข้ามา มันเต็มแล้วเนี่ย รถใคร รถคนไข้เหรอ โอ้เนี่ยไม่ปีนี้ปีแรกเลยค่ะ โอ้ยตายแล้วเยี่ยวพี่เอารถไปจอดปั๊มน้ำมันเนี่ยพี่เพิ่งมา ตอนไปยังไม่มีน้ำเลย
ปั๊มน้ำมันไปได้
ใช่ปั๊มน้ำมันเนี่ยปตทเอาไปฝากไว้เลย โอ้ยตายแล้วเผลอแป๊บเดียว ไปเมื่อกี้ไปยังไม่มีน้ำเลย
สถานการณ์น้ำ แรงมาก
นี่พูดเป็นเป็นลาน พบกันคนละครึ่งทาง